นะครับ
แม่น
ตัวเลขขึ้นที่หู หัวหมู
หัวหมู
ที่มาไหว้ปู่เมื่อกี้นะครับ เห็นเป็น7กับ5นะครับท่านผู้ชม
มันเป็นยารักษาโรค
ดูกะ
นี่คนมีโชคอีกท่านหนึ่งนะครับได้มาแก้บนให้ปู่ดำนะครับวันนี้ถูก หวย3ตัวบ่
จ้า
3ตัวงวดวันที่16ตุลาคม2563ที่ผ่านมานะครับ ได้3ตัวนะครับตรงๆเลยใช่ไหม
แม่ปลา
3ตัวตรงๆนะครับ ได้ เยอะไหมครับ
ต่อ
500 500
ได้เยอะครับ
ได้เยอะ
โอ้ยพี่ว่าประท่านตอนไหวหัวหมูเนาะจ้า
โต๊ด 500ตรง 500
โอ้โต๊ด500ตรง 500 เป็นโอ้เป็นแสนเลยนะเนี่ยครับ
งวดนี้ได้ 1,000เลย
หลายแสนเลยนะเนี่ย โชคดีมากเลยครับ
งวดหน้าเดี๋ยวปู่ก็ให้ใหม่
งวดหน้าปู่ดำให้เยอะกว่านี้อีกครับ
จ้า
จะได้มาทำบุญด้วยกัน
จากความฝันเป็นยังไงครับ
อ๋อฝันเห็น
ตามที่ความฝัน
ปู่ไปบอกแล้วค่ะบอกตรงๆเลย
ฝันว่าปู่ดำไปบอก
บอก จ้าฝันว่าปู่ไปบอกว่าหวยออกแล้ว
หวยออกแล้ว
150เลขล่าง40ที่สุดเลขล่างบ่ได้จ้า
ครับ
ได้แต่เลขบน
ได้แต่เลขบน3ตัวตรง
จ้าสามตัวตรงกับสองตัว
กับ2 ตัว
ก็เลยเอาหัวหมูเอาเป็ดเอาไก่มาถวายปู่ แต่ว่ากับจุดเลขเลขธูปนั่นล่ะค่ะได้ 909ค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ก็มาเสี่ยงโชค
จ้า
เสี่ยงตัวเลข
จ้า
ได้
909ค่ะ
909นะครับจุดธูปเสี่ยง
จ้า
ตัวเลขนะครับวันนี้ได้909นะครับวันนี้ก็มาถวายหัวหมู
จ้าเป็ด
ผลไม้นะครับ
จ้า
มา
โอ้ยสิว่าเปิดท่าน
ถวายให้ปู่ดำวันนี้นะครับ
มาทายตอนจะว่าเดี๋ยวดู
เป็นผู้โชคดี
จ้า
ได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับสำหรับงวด ที่แล้วนะครับ
แล้วว่านี่จ้า
051 นะครับตรงๆแล้วก็ เลขท้าย2ตัว51ด้วยนะครับ
จ้า
ก็กลับไปงวดนี้ก็ให้ได้เยอะกว่าเดิมนะครับ
สาธุ <laughs> ไปพี่
เลขเห็นเลขอยู่ไสก่อครับ
อยู่หัวหมูค่ะหัวหมูกับเป็ด
อยู่หัวหมูตรงไหนครับตอนนี้เห็นบ่
จ้ะ
7
เนี่ย
7 กับ 5
แต่ว่าตอนที่ว่าไหวเพิ่นน่ะยังเห็นชัด
7 กับ 5
เห็นชัดจ้ะ
ได้ยินเห็นชัดว่าพี่ว่าบ่ทันพี่มาทันพี่สิได้
นะครับ
แมน
เห็นเลย
7กับ 5นะครับ
ตอนบ่ายอยู่
แม่น
จ้ะ
ตัวเลขขึ้นที่หู
หัวหมู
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 ที่มาไหว้ปู่เมื่อกี้นะครับ เห็นเป็น7กับ5นะครับท่านผู้ชม แล้วเมื่อเช้าเดินทางมาก็มีเรื่องแปลกๆนะครับ
แต่อยากหัว
มีนกเอี้ยงตัวหนึ่งคาบงู ตัวเล็กๆเดินผ่านหน้า รถกำลังวิ่งนะครับ แบบไม่บินนะครับเดินเอานะครับ ท่านผู้ชมจะตีเป็นตัวเลขตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ทะเบียนร
778
ถก็คือ778นะครับ อันนี้คือตัวเลขขึ้นที่หัวหมูนะครับ แล้วก็เลขที่จุดธูปเสี่ยงทายก็ได้เป็น909เนาะ
909
909 ทะเบียนรถ778นะครับ
อย่าง
ก็คือทะเบียนรถผู้โชคดีนะครับ
<laughs> ค่ะแม่
ถูก3ตัวตรง2ตัว ด้วยนะครับ แล้วก็มา ไหว้ ปู่ดำเอาหัวหมูมาถวายวันนี้นะครับ นี่คือหมายเลขทะเบียนที่ขับมานะครับ แล้วก็มี นกเอี้ยงคาบงูเดินผ่านหน้ารถ ก่อนที่จะมาถึง ศาลปู่ดำนะครับ ก็เป็นหมายเลขทะเบียนตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชม เผื่อเป็นแนวทางไปเสี่ยงโชค
มันยังล่ะ
ในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ
778 7
ก็ให้ท่านผู้ชม
8
เป็นแนวทางนะครับ เผื่อมีโชคกับ คนมีโชคคนนี้นะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝาก ท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ข่าวสารจากช่องทรัพย์เทวดานะครับ ท้ายก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่าน จงมีโชคลาภ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอให้มีโชคในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ